ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่
ครับขอบคุณมากนะครับ คุณแม่ฉลวยนะครับ คุณแม่วราพรนะครับ คุณแม่สุวรรณานะครับ คุณแม่ลารณีนะครับ ที่ท่านนะครับ เมตตานะครับ คะแนนนะครับที่จะ สมทบสร้าง ต่อเติมโรงช้างให้พลายน้ำโพนะครับ ที่ได้หลบแดดหลบฝนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ วันนี้ก็คะแนนของท่านนะครับ ก็ได้มาต่อเติมนะครับ โรงช้างนะครับ ให้กับพลายน้ำโพนะครับ ที่ เพื่อจะได้หลบแดดหลบฝนที่แดดส่องนะครับ เพราะว่าน้องไม่มีไม่มีร่มจะอยู่นะครับ แดดส่องก็ ตอนบ่ายๆแดดก็จะส่องนะครับ วันนี้เราก็ได้คะแนนจากคุณแม่ฉลวย คุณแม่วราพรนะครับ คุณแม่วรรณานะครับ คุณแม่ดารินีนะครับ ที่ท่านเมตตาเราก็ได้เอาคะแนนส่วนนั้นนะครับ มาต่อเติมโรงช้างนะครับ เพื่อที่จะให้น้องได้อยู่ได้อาศัยนะครับหลบแดดหลบฝนนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายๆแดดจะส่องน้องก็ ในในที่ คอกของน้องก็จะไม่ไม่มีร่มนะครับ ตอนบ่ายๆนะครับ เราก็เลยเอาคะแนนส่วนนี้นะครับ มาทำต่อเติมนะครับ เพื่อที่จะเอาให้น้องได้อยู่ร่มนะครับ ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้พญาครุฑศาสตร์นะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับ จงปกปักรักษาท่านนะครับ ให้แคล้วคลาดอันตรายนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่เย็นเป็นสุขทุกทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
<coughs> มี มีเหล็กอะไรบ้างตาเนี่ย
ก็มีเหล็กเหล็กก็มีเหล็ก เหล็กเสานะครับสองต้นนะครับสองต้นนะครับ เหล็กละเหล็กเหล็กตัวนี้ก็เหล็ก เหล็ก สอง หนึ่งคูณสองก็สิบห้าต้นนะครับห้าต้นนะครับ แล้วก็เหล็ก สองคูณสี่ก็เก้าต้นนะครับ เก้าต้นนะครับ จะทำต่อเติมนะครับ ตรงนี้ผมกดดูว่าทำ เติมนะครับ มาทำต่อเติมตรงนี้นะครับ คุณแม่ฉลวยนะครับ คุณแม่วราพรคุณแม่ราดินีนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ ท่านมาดูเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงแดดส่องครับ ตอนบ่ายๆนะครับ แดดก็จะส่องน้องนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็จะต่อเติมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ต่อเติมให้น้องนะครับ เพื่อที่จะได้หลบแดด บังแดดให้น้องนะครับ น้อง น้ำโพนะครับ ที่อาการเจ็บป่วยนะครับ เพื่อที่น้องจะได้อยู่อย่างสบายนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำ ตัดต่อมาด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้องอยู่ มีร่มอยู่นะครับ เพราะว่าตอนบ่ายนะครับ แดดจะส่องน้องทะลุออกไปนู่นเลยนะครับ ไม่มีร่มนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณท่านมากเลยนะครับ ขอบคุณในความเมตตาของท่านนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับคะแนนมาช่วยนะครับ สมทบทุนสร้างนะครับ ต่อเติมโรงช้างให้น้องน้ำโพนะครับ เพราะว่า คอกช้างน้องก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ต่อเติมมาทางนี้ครับ ที่ยังขาดคะแนนก็ท่านก็เมตตานะครับ เหล็กครับ เหล็กนะครับ เหล็กมาให้นะครับ พลายน้ำโพนะครับ ที่ที่เขาเจ็บขานะครับ ขาหลังอ่อนแรงนะครับตอนนี้ก็ได้คะแนนจากท่านนะครับ ที่จะมาต่อเติมนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือ ยังเหลือค่าช่างนะครับ ค่าสังกะสีก็ยัง หาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ฉลวยนะครับ คุณแม่สุวรรณานะครับ คุณแม่ดารินีนะครับ
แม่วราพร
คุณแม่วราพรด้วยนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ คะแนนมาสมทบสร้าง
คะแนนจากจากจากเหลือทำคอก
ต่อเติมโรงช้างนะครับ คะแนนจากที่เหลือทำคอกนะครับเราก็เอา
น้องน้ำโพสองหมื่นคะแนน
เราก็เอามาต่อเติมนะครับต่อเติม
เอามาต่อเติม ขอบคุณครับนะลูก
ต่อเติมเป็นโรงช้างสวัสดีครับขอบคุณครับคุณแม่นะลูกเร็วสวัสดีครับ
ครับก่อนน้ำโพ
ครับ ครับที่ครับเร็วสวัสดีครับเสียงดังครับครับ
ครับผมครับ
ครับเสียงดัง
ไหนตา
สวัสดีครับขอบคุณครับเร็วสวัสดีครับเร็วขอบคุณครับเราเดินนะเดินอย่างนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับเร็วครับ ไปไหนนั่น ไปไหนลูกไปไหน น้องก็เดินแบบนี้นะครับ เดินยังไม่แข็งแรงนะครับ เราก็จะประคบตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็ออกประคบนะครับ ตอนเช้าเราก็พาเดินนะครับ พาแม่จินตลากับ น้องน้ำโพนะครับ เดินนะครับ เดินเดินกายบำบัดตอนเช้านะครับ
ครับก็ มาดูขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งคุณตาเนาะ
ครับ ท่านครับ ครับ
ดีใจนะคะ <coughs> คุณยายเองก็ดีใจที่คุณแม่ท่าน เมตตานะคะ เมตตาช่วย อาเหลือคะแนนนะคะทำคอกน้องที่เหลือสองหมื่นนะคะ ของคุณแม่ฉลวยของคุณแม่วราพร ของคุณแม่สุวรร ณาของคุณแม่ดารณีนะคะ แม่นางฟ้าใจดีแม่พระผู้ใจบุญสองท่านนะคะ ที่เมตตา อ่าคุณตาคุณยายก็ได้ไปซื้อเหล็ก นะคะพรุ่งนี้ช่างเขาก็จะทำให้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
อ่าให้น้องต่อเทิบหลบแดดหลบฝนอนุโมทนาสาธุบุญ <coughs> กับ <coughs> แม่นางฟ้าใจดีนะคะ คุณแม่ฉลวย คุณแม่วราพรคุณแม่วรรณาคุณแม่ดารณีนะคะ อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณ นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตาอาคะแนนต่อเทอมให้น้องนะคะวันนี้ก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
วันนี้ก็ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ